สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณคร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษา
ู ไทยค่ะ
กับครูนันนะคะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ววันนี้นะคะ ครูจะสอนในเรื่องคำประสม นักเรียนอยากเรียนกันไหมคะ
อยากเรียนค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำประสมเป็นยังไงคำประสมนะคะก็คือเกิดจากการสร้างคำชนิดหนึ่งในภาษาไทย โดยนำเอาคำมูลบวกกับคำมูลมาผสมกัน ก็จะเป็นคำประสมคำมูลคืออะไรคำมูลนะคะมักมีพยางค์เดียว และไม่สามารถแยกพยางค์ออกจากกันได้ เช่น ฝน ฟ้า ใจ เมฆ เป็นต้นค่ะ นักเรียนเข้าใจกันไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำมูลบวกคำมูลเนี่ยเป็นยังไง ถ้าครูบอกว่า ใจเป็นคำมูลไหมคะ
เป็นค่ะ
ร้ายเป็นคำมูลไหมคะ
เป็นค่ะ
ถ้าใจบวกร้ายเป็น
ใจร้ายค่ะ
ถ้าแม่บวกกับค้าเป็น
แม่ค้าค่ะ
พ่อบวกกับบ้านเป็น
พ่อบ้านค่ะ
นั่นก็คือคำประสมถ้าครูบอกว่า นาริกา นาบวกริบวกกา เป็นคำผสมกันไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
เก่งมากค่ะ นาฬิกานะคะเป็นคำมูลที่ไม่สามารถแยกพยางค์ออกจากกันได้ ถ้าครูตัดริออกเป็นนากา เป็นมีความหมายไหมคะ
ไม่มีความหมายค่ะ
ดังนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นคำประสมนะคะ เรามาดูนะคะการสังเกตคำประสมเป็นยังไงหนึ่งเลยต้องเกิดความหมายใหม่ แต่เขาความหมายเดิมยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวอย่างเช่น เตาบวกกับรีดเป็นเตารีดที่เรารีดเสื้อกันทุกวันนะคะ
เตารีด
เกิดความหมายใหม่แต่เขาความหมายเดิม เตาบวกกับถ่านเป็น
เตาถ่านค่ะ
ถ้าทางบวกกับม้าลาย ทางก็คือที่เราสัญจรกันไปมา ม้าลายเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ถ้าเรามารวมกันก็จะเป็นทางม้าลาย ทางม้าลายก็จะเกิดความหมายใหม่ แต่เขาความหมายเดิม เข้าใจกันไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ครูไปต่อนะคะ ข้อสังเกตข้อที่2ก็คือ ต้องเกิดความหมายใหม่ แต่ไม่มีเขาความหมายเดิม ตัวอย่างเช่น ตัดบวกกับใจเป็น
ตัดใจค่ะ
ลูกบวกกับเล่นเป็น
ลูกเล่นค่ะ
ราดบวกกับหน้าเป็น
ราดหน้าค่ะ
ราดหน้าที่เราเอามาราดหน้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ราดหน้าก็คือ
อาหารชนิดหนึ่งค่ะ
เก่งมากค่ะ ข้อสังเกตข้อที่3นะคะ มักขึ้นต้นด้วยการ ความ ของ เครื่อง นัก ผู้ ช่าง ไหนลองบอกตามครูสิคะ การ
การ
ความ
ความ
ของ
ของ
เครื่อง
เครื่อง
ชาว
ชาว
นัก
นัก
ผู้
ผู้
ช่าง
ช่าง
ถ้านักเรียนไปเห็นข้อความที่ขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้ก็จะเป็นคำประสมนะคะ ตัวอย่างเช่น ผู้บวกกับเขียนเป็น
ผู้เขียนค่ะ
ถ้านักบวกกับร้องเป็น
นักร้องค่ะ
ช่างบวกกับภาพเป็น
ช่างภาพค่ะ
นั่นก็คือคำประสมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูนะคะจะมาเน้นย้ำกับนักเรียนว่า ถ้าคำนั้นไม่เกิดความหมายใหม่ ไม่จัดเป็นคำประสมนะคะ อย่างเช่น ถ้าครูบอกว่า พ่อบวกกับเราเป็น
พ่อเรา
เกิดความหมายใหม่ไหมคะ
ไม่เกิดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พ่อก็ยังเป็นพ่อของเราเหมือนเดิมไม่เกิดความหมายใหม่ ก็จะไม่นับว่าเป็นคำประสม ลูกบวกกับไก่เป็น
ลูกไก่ค่ะ
ก็ไม่เกิดความหมายใหม่นะคะ ถ้าเป็นคำประสมเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ต้องเป็นคำที่เกิดความหมายใหม่ อย่างเช่น ลูกกับลูกบวกกับเสือเป็น
ลูกเสือค่ะ
ลูกเสือในที่นี้หมายถึง
ลูกเสือเนตรนารีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เก่งมากๆค่ะ ถ้าเป็นลูกของเสือไม่จัดเป็นคำประสมนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกเสือเนตรนารีวันทยาหัตอันนี้จัดเป็นคำประสมนะคะ แม่บวกมดเป็น
แม่มดค่ะ
ดาวบวกลูกบวกไก่เป็น
ดาวลูกไก่ค่ะ
ก็จะเกิดความหมายใหม่ ดาวลูกไก่ก็จะเป็นดาวชนิดหนึ่งที่อยู่บนฟ้าอ่ะก็จะเกิดความหมายใหม่ก็จะเป็นคำประสม ครูสอนเท่านี้นักเรียนพอเข้าใจกันไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเรื่องคำประสมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนเขียนแล้วก็ส่งคาบหน้า ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วสำหรับคาบนี้ครูไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ